เพื่อนๆจ้ากะปลาอันนี้ก็เป็นปลากระเทียมเนาะจ้ะเนาะปลากระเทียมที่อาต้อยพามาเก็บปีที่แล้วแหละจ้ะถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะจ้ะเนาะกระเทียมป่าเยอะมากแต่วันนี้เอาไปแค่พอกินได้จ้ะเหลือก็จะเป็นอาหารให้สัตว์เนาะเพราะเนี่ยพวกนี้อาต้อยอาจจะมาเก็บอีกนิดนึงเพื่อไปตากแห้งอาจจะเอาไปเมืองไทยเนาะ เบิ้งเพื่อนๆดงกระเทียมป่าตรงที่เก่าจ้ะของปีพศสองพันยี่สิบสามมองเพื่อนๆจ้ะ กำลังงามเลยกำลังจะออกดอกแกเพื่อนๆเอาต่อยเพิ่งจะมาเก็บ ปีครั้งแรกของปีนี้เด้อจ้ะเพราะว่าบ่มีเวลาเดี๋ยวมาเก็บเนาะจ้ะอันนี้ก็สิมีเห็นบ่ คนมาเก็บไปก่อนหน้านั้นแล้วคนที่เขาหูหูที่หูมองนั่นนี่ร้อยตัดเขาเก็บไปขายเพื่อนๆ ที่มีต่างชาติมาเก็บไปขายกันยวงในผุนกระแมนเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเฮากะ บ่ว่าหลายย้ายห่างเพื่อนๆเดี๋ยวต่อยก็สิตัดเลยเนาะจ้าเดี๋ยวต่อยสิต้องไปหาหม่องใบงามๆแน่เพื่อนๆจ้า หาหม่องที่ว่าลบลบ หลบหูหลบตาคนแน่น่ะนะ
กินของลูกเรา
อืมกลิ่นกระเทียมหึงเลยเนาะ ตรงนั้นต้นจะสวย
จะมีคนมาเก็บแล้วเนาะเนี่ย
มีมีคนมาตัดไปตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้ว มี เยอะแยะ กำลังสำรวจป่ากันเพื่อนๆ วันนี้อาต้อยมาเก็บนิดเดียวจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องของป้าจ๋ามาตัดกระเทียมมือเนี่ยอาต้อยก็มาตัดครั้งแรกของปีพศยี่สิบสามเนี่ยจ้ะอาต้อยบ่ได้มีเวลามาเก็บเพื่อนๆคุณลุงป่วยเนาะครั้งแรกคุณสิมามือนี่ก็เอาตะกร้าเล็กมาเด้อเพื่อนๆเพราะว่าอาต้อยสิมาเอาไปแค่นิดเดียวจ้ะไปแค่ปรุงอาหารเนาะจ้ะเพราะมันอยู่ใกล้บ้านจ้ะเพื่อนๆเข้ามาบ่อยได้เนาะจ้ะเนาะ อาต้อยก็สิตัดเอาเฉพาะใบมันไปจ้ะเพื่อนๆเที่ยวนี้ สวยด้วย ใบแก่มากก็ไม่เอาเนอะลูกเนาะ
ไอ้แกไม่อร่อยเหรอ
แก่มันจะเหนียวไปลูก มันเริ่มออกดอกแล้วเพื่อนๆจ๋าโอ้ยมีแต่ต้นอวบแต่ว่าอาต้อยสิบ่เอาอันตัดลึกจ้ะเพราะว่า จะไปใส่เมาส์ทาเชียนเพื่อนๆ อากาศยังหนาวอยู่ด้วยจ้ะ พอสิมาเก็บตั้งแต่สองสามอาทิตย์ก่อนก็บ่ได้มาเพื่อนๆฝนตก เที่ยวนี้แม่จะเลือกก็จะไปอ่อนอันนี้แก่ละทิ้งไป สวยเลือกได้เนาะลูกเนาะมันเยอะ
เยอะมากเนี่ย
เพื่อนจ๋าโอ้ยมีแต่ต้นอวบแต่ว่าอาต้อยสิบ่เอาอันตัดลึกจ้ะเพราะว่า จะไปใส่เมาส์ทาเชียนเพื่อนๆ อากาศยังหนาวอยู่ด้วยจ้ะ พอสิมาเก็บตั้งแต่สองสามอาทิตย์ก่อนก็บ่ได้มาเพื่อนๆฝนตก เที่ยวนี้แม่จะเลือกก็จะแฟนอ่อนอันนี้แก่ละทิ้งไป สวยเลือกได้เนาะลูกเนาะมันเยอะ
เยอะมากเนี่ย
หนูเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ มันลูก
ใส่บอสเหรอ
ไม่ไม่เอาเส้นนี้เอาแค่
เนี่ย
เออได้ลูกเนี่ยเอาใบอ่อน
Ach so, okay, okay.
ให้ลูกช่วยเด็ดเพื่อนเนี่ยเด็ดยอดอ่อนๆ เอาไปใส่ ทำกับข้าว งานกระต่ายจะมาถึงแล้วทำเอเมาส์ท้าเช่กันเพื่อน ถ้าหนูไม่ถนัดเอามีด ยอดอวบนี่เอาใบไม้ทิ้งด้วย ยอดกำลังอันนี้เนาะแต่มันจะเริ่มแก่แล้ว เยอะมากดงปลากระเทียมดงเกาเหมือนเพื่อนจ้า ช่วยลูกเก็บมันนี่ เพิ่งเสียงเด็ดใบปืดปืดเพื่อนเพื่อนเอ้ย ไม่ตัดมันมือขนาดเพื่อน หลุดปืดหลุดปืด อย่า ใกล้ได้กลับบ้านแล้วเนาะ อีกหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึง โอ้ตรงนี้ก็เจอ โอเค ลงปิดไปเลยลูก โอ้เดี๋ยวแม่ถ่ายมาอีก ก่อน เกือบเต็มตะกร้าแล้วเพื่อนๆ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยงามงาม งามคักงามแน่งามจังวา นี่กำลังออกดอกเพื่อนๆอีกสองอาทิตย์ได้กินดอกแซ่บๆแล้วบัดนี้ โอเคจ้ะ กลับบ้านไป กลับบ้านก็ยังตัด ยอดอวบแต่ว่ายังไม่แก่เนาะ แม่จะเด็ดทีละยอด เยอะมาก
จะใช้มิดไหม
ไม่ใช่ลูก
แต่ที่บ้านแม่เลือกออกกันน้ำที่ไม่ดีใช่ปะ
อันไหนที่มันแก่ลูกออกแล้ว พอยัง
ไม่รู้ฟมอทัชพอป่ะเนี่ย
พอแล้วแม่ว่า เห็นเนาะ
ไม่รู้
เพื่อนๆจ้าได้ตะกร้านึงแหละจ้าเดี๋ยวอาต้อยกับสีไอ หนีเมื่อบ้านละจ้าเพื่อนๆจ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยก็ลูกทีมนะเด้อจากคลิปเนี่ยอาต้อยลาไปแค่นี้ก็แล้วจ้าเพื่อนๆจ้า